ชายผู้ร่ำรวยกลับบ้านหลังจากหายไปนานหลายปีแต่สิ่งที่เขาเจอกลับไม่ใช่การต้อนรับใครคือเด็กชายที่เรียกเขาว่าลุงทำไมภรรยาถึงเงียบไม่พูดสักคำและเสียงชายแปลกหน้าคนนั้นเขาเป็นใครเรื่องราวความรักการสูญเสียและความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดกำลังจะเปิดเผยต่อหน้าต่อตาคุณ มหาเศรษฐีกลับบ้านเกิดทรุดเข่าร่ำไห้เห็นภรรยากับลูกชายในเล้าเป็ดเก่าๆชายหนุ่มในสูทหรูยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่า ลมหายใจเขาหนักขึ้นเมื่อเห็นประตูบ้านเปิดแง้ม ฝุ่นจับตามขอบไม้กลิ่นอับของความทรงจำเก่าโชยมาแตะจมูก เสียงเป็ดร้องเบาๆดังมาจากหลังบ้าน เขาค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไป เท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นดินแห้งแตกร้าว ลมหอบฝุ่นเบาๆพัดเข้าใส่ใบหน้า หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกก้าวที่เข้าใกล้เล้าเป็ด เมื่อเดินมาถึงเขาชะงัก ในแสงแดดอ่อนสาดผ่านรูไม้ เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนฟางแห้ง ชุดของเธอเปื้อนโคลนผมเผ้ายุ่งเหยิง ข้างเธอคือเด็กชายตัวน้อยในเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เด็กกำลังเล่นกับเป็ดอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว ชายหนุ่มตัวแข็งที่ดวงตาเบิกกว้าง เขาจำทั้งสองคนได้ทันที เธอคือภรรยาที่เขาทิ้งไว้เมื่อ10 ปีก่อน และเด็กชายคือหน้าตาของเขาในวัยเยาว์ไม่มีผิด เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า ขาเขาอ่อนแรงจนต้องทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงในหัวกรีดร้องว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ภาพตรงหน้ากลับชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ เขาเอื้อมมือไปข้างหน้าเหมือนจะคว้าอะไรไว้ แต่สิ่งที่สัมผัสได้มีเพียงอากาศเย็นเยียบ ภรรยาเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและไม่แปลกใจเลย เธอยิ้มเล็กน้อยเหมือนรู้ว่าเขาจะกลับมา เด็กชายหันมองเขาอย่างสงสัย ไม่มีความคุ้นเคยในแววตานั้น มีเพียงความว่างเปล่า ชายหนุ่มพยายามฝืนยิ้มทั้งที่ริมฝีปากสั่นระริก เขาคลานเข้าไปใกล้ใช้มือเช็ดน้ำตาออกจากแก้มตัวเอง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึกในอก ลูกของฉันหรือเปล่า เขาคิดในใจแต่ไม่กล้าถามออกไป ภรรยายังคงนั่งนิ่งเธอไม่ได้ขยับไม่ได้พูด มีเพียงสายตาที่จ้องมองเขาอย่างว่างเปล่า ลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกวินาที ความเงียบรอบตัวดังขึ้นอย่างบีบคั้น เสียงเป็ดกลับเงียบกริบราวกับรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขายื่นมือออกไปแตะมือภรรยา แต่เธอกลับถอยห่าง ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่มีแววโกรธไม่มีแววรัก มีเพียงความแปลกหน้า เขารู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง มือที่เคยกุมกันไว้แน่นในวันแต่งงาน ตอนนี้เหมือนถูกผลักไสจากโลกที่เขาเคยเป็นเจ้าของ เขาหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง เด็กยังคงมองเขาแต่ไม่พูดอะไร ชายหนุ่มเปิดกระเป๋าหยิบของสิ่งหนึ่งออกมา มันคือรูปถ่ายเก่าขาดขาดมุมหนึ่ง ภาพเขาและเธอในวันแต่งงานยิ้มอย่างมีความหวัง เขายื่นรูปให้เด็กชายอย่างลนลาน นี่ พ่อเองนะลูกเสียงของเขาแผ่วลงแทบเป็นเสียงกระซิบ แต่เด็กชายกลับเบือนหน้าไปมองแม่ แม่ยังคงไม่ตอบ มีเพียงความเงียบที่กัดกินทุกวินาที แล้วจู่ๆเด็กชายก็เอื้อมมือไปรูดไม้ฝาแล้วเป็ดเปิดออก มีเสียงขยับของอะไรบางอย่างในความมืด ชายหนุ่มหันไปมองตามเสียงนั้น ดวงตาเขาเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัวว่ามันจะหยุดไปเสียก่อน จากในความมืดมีเงาร่างหนึ่งกำลังขยับเข้ามาใกล้ เงานั้นสูงกว่าเด็กชายมาก สูงพอจะบดบังแสงแดดจากช่องไม้ ร่างนั้นยืนอยู่เงียบๆไม่พูดไม่ขยับ ชายหนุ่มหันไปมองภรรยาอีกครั้ง เธอยังคงนิ่งแต่น้ำตาไหลลงมาช้าๆ ริมฝีปากของเธอขยับเล็กน้อยแต่ไร้เสียง เขาเอียงหูเข้าไปใกล้เพื่อฟัง แล้วเธอก็พูดประโยคหนึ่งเบาแต่ชัดเจน ไม่ใช่ลูกของคุณ เสียงนั้นเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ชายหนุ่มตัวชาวาบหายใจไม่ออกชั่วครู่ เขาหันขวับไปมองเงานั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เงานั้นไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว มันอยู่ข้างหลังเขา เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากข้างหลัง ช้าหนักและแน่นอน ชายหนุ่มกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เหงื่อเย็นไหลลงมาตามขมับแม้จะยืนอยู่ใต้เงาไม้ เขาไม่กล้าหันกลับไป หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่ความเงียบรอบตัวกดดันจนเขาไม่มีทางเลือก เขาค่อยๆหมุนตัวช้าๆ ภาพที่เห็นทำให้ขาเขาสั่นจนแทบทรุดอีกครั้ง ร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ผิวซีดขาวใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลจางๆ ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเขาแน่นิ่ง ไม่มีคำทักไม่มีรอยยิ้ม เพียงแค่จ้องเหมือนกำลังอ่านใจเขา ชายหนุ่มพยายามเอ่ยปากแต่เสียงกลับแหบแห้ง คุณเป็นใคร เด็กหนุ่มไม่ได้ตอบ เขาเพียงยกมือขึ้นช้าๆ แล้วชี้นิ้วไปที่อกซ้ายของชายหนุ่ม ตรงกับตำแหน่งหัวใจพอดี ทันใดนั้นเจ็บแปลบแล่นวาบเข้ามา ชายหนุ่มทรุดลงกับพื้นมือกุมอกแน่น ลมหายใจสั่นคลอนร่างกายอ่อนแรงอย่างรวดเร็ว ภรรยาและเด็กชายยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่มีใครวิ่งเข้ามาหาเขา ไม่มีใครร้องเรียกชื่อเขาเลย เขาเงยหน้ามองภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาของเธอแดงก่ำแต่เย็นชาอย่างน่ากลัว เธอเอ่ยเบาๆด้วยเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินจากเธอมาก่อน คุณไม่ควรกลับมา เสียงของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลที่เขาไม่เคยเห็น ข้างหลังเขาเสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีมากกว่าหนึ่งเสียง เหมือนใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังเดินเข้ามารายล้อมเขา เขาพยายามจะลุกขึ้น แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรงร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับดิน ดวงตาเริ่มพร่าเลือน ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือเด็กชายเดินเข้าไปจับมือชายแปลกหน้านั้นไว้แน่น อย่างเต็มใจ มือเล็กๆของเด็กชายกุมมือชายแปลกหน้าไว้แน่น ไม่มีร่องรอยของความกลัว มีเพียงความเคยชินเหมือนเขาคือคนที่เด็กไว้ใจ ชายหนุ่มที่ทรุดอยู่กับพื้นจ้องภาพนั้นตาค้าง ในหัวเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีคำตอบใดหลุดออกมา เขาอยากจะตะโกนเรียกชื่อภรรยาเรียกลูก แต่เสียงของเขาเหมือนหายไปจากโลกนี้แล้ว ชายแปลกหน้าเริ่มก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ทุกย่างก้าวของเขาทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนในใจของชายผู้กลับมา ใบหน้าของชายแปลกหน้านั้นเริ่มชัดเจนขึ้นในสายตาพร่ามัว และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ลมหายใจขาดห้วง มันคือใบหน้าของเขาเอง แต่ในเวอร์ชั่นที่อ่อนเยาว์กว่า ดวงตาเดียวกันเส้นผมท่าทางทุกอย่าง เหมือนเขาในอดีตไม่มีผิด เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่หน้ากระจกเงาที่บิดเบี้ยวจากกาลเวลา ฉัน เขาพยายามพูดออกมาอีกครั้ง แต่คำพูดถูกกลืนหายไปกับเสียงลม ชายแปลกหน้าผู้นั้นย่อตัวลงมาจนใบหน้าอยู่ระดับเดียวกัน สายตาเขาเฉยชา ริมฝีปากขยับช้าๆ คุณไม่มีที่นี่อีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงกลางอก ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดทางกาย แต่มันคือการตัดขาด คือการถูกลบออกจากเรื่องราวชีวิตของคนที่เขารัก เขาพยายามควานหาบางอย่างในกระเป๋าเสื้อ มือสั่นระริกหยิบกล่องเล็กๆออกมา เป็นกล่องแหวนแหวนวงเดิมที่เขาเคยสวมให้ภรรยาในวันแต่งงาน เขายื่นมันออกไปมือสั่นอย่างไร้แรง ฉันขอโทษ เสียงแผ่วเบาเจอสะอื้น แต่ไม่มีใครรับมันไว้ ภรรยาไม่ได้แม้แต่จะมอง เด็กชายยังยิ้มและกอดชายแปลกหน้านั้นขึ้น ชายหนุ่มรู้ตัวว่าตัวเองไม่ใช่พ่อของเด็กคนนั้นอีกต่อไป ไม่ใช่สามีของเธอคนนั้นอีกต่อไป เขาคือแขกแปลกหน้าในความทรงจำที่ไม่มีใครต้องการจำ และเบื้องหลังเสียงประตูเล้าเป็ดค่อยๆปิดลงช้าๆ เสียงไม้เก่าเสียดสีบดขยี้หัวใจเขาอีกครั้ง ความมืดภายในเล้าเข้าครอบงำทุกอย่าง และเขาก็หายไปในความเงียบนั้นอย่างไร้ตัวตน ภายในความมืดที่เงียบงัน ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึก ไม่มีพื้นไม่มีผนังไม่มีแสงใดส่องผ่าน มีเพียงเสียงหายใจของตัวเองที่ดังสะท้อนอยู่ในหัว เขาเรียกชื่อภรรยาอีกครั้งในใจ แต่คำตอบที่ได้มีเพียงเสียงสะท้อนว่างเปล่า ทันใดนั้นแสงบางเบาก็เริ่มปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นแสงจากตะเกียงเก่าดวงหนึ่งแขวนอยู่กลางห้องไม้โทรมๆเขารู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นอย่างประหลาด ทุกมุมทุกกลิ่นเหมือนเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน และตรงมุมห้อง มีกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่ง เขาเดินไปอย่างช้าๆ เท้าเหยียบผ่านเศษฟางเศษไม้และเสียงเป็ดร้องแผ่วๆดังแทรกเข้ามาอีกครั้ง เขาคุกเข่าลงเปิดฝากล่อง ภายในมีเพียงสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ปกหนังเก่าขาดรุ่ย มือเขาสั่นเล็กน้อยขณะเปิดหน้าแรก บรรทัดแรกเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดี ถึงเขาคนนั้นที่ทิ้งเราไว้โดยไม่หันกลับมา ทุกคำเหมือนมีคมมีดบาดใจ เขาพลิกหน้าต่อไปทีละหน้า บันทึกทุกหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดของเธอ คืนที่ฝนตกเด็กป่วยไม่มีเงินซื้อยา วันเกิดลูกที่ไม่มีพ่อเคียงข้าง และความฝันที่ค่อยๆตายลงในเล้าเป็ดเก่าๆหลังบ้าน เขาอ่านถึงหน้าสุดท้าย มีเพียงรูปถ่ายรูปหนึ่งแนบอยู่ เป็นรูปภรรยาและเด็กชายยืนถ่ายคู่กับชายอีกคนหนึ่ง ชายคนนั้นคือคนที่เขาเพิ่งเห็นในเล้า ชายที่หน้าเหมือนเขาแต่ไม่ใช่เขา ใต้รูปมีข้อความสั้นๆเขียนไว้ด้วยลายมือเธอ เขาไม่ใช่พ่อของลูกฉันแต่เขาอยู่กับเราเสมอ หัวใจเขาเหมือนถูกบีบจนแหลก ภาพที่ชัดเจนขึ้นทุกนาทีก็คือ เขาไม่ใช่ผู้ถูกแทนที่ แต่เขาคือเงาที่เคยจากไปและไม่มีใครรออีกต่อไป เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งจากประตูด้านหลัง เขาหันกลับไปช้าๆ และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในความเงียบ เสียงของเด็กชาย ลุงลุงมาทำอะไรที่นี่ครับ เสียงใสไร้เดียงสานั้นไม่รู้จักชื่อเขาเลย คำว่าลุงดังซ้ำอยู่ในหัวเขา เหมือนมีใครตบหน้าด้วยมือเปล่า ชายหนุ่มนิ่งงันมองเด็กชายด้วยสายตาโศกเศร้า ริมฝีปากเขาเปิดเพื่อพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เด็กชายเอียงคอเล็กน้อยพลางถามต่อ ลุงหลงทางเหรอครับ น้ำเสียงเด็กยังคงนุ่มนวลใสซื่อ แต่ยิ่งฟังมันยิ่งเจ็บปวดกว่าคำด่าทอ ชายหนุ่มพยายามยิ้ม ยิ้มที่บิดเบี้ยวจนกลายเป็นความขมขื่น เขากำลังจะพูดว่าพ่อเอง แต่คำคำนั้นติดอยู่ในลำคอ เพราะเขาไม่แน่ใจอีกต่อไปว่าเขายังมีสิทธิ์พูดคำนี้หรือไม่ เขาพยักหน้าเบาๆตอบเด็กชาย ใช่ลุงหลงทาง เด็กชายยิ้มรับแล้วเดินเข้าไปจับมือเขา มือเล็กอบอุ่นนั้นตัดกับหัวใจที่เย็นเยียบของเขา งั้นลุงมานั่งพักในบ้านผมก่อนนะครับ คำว่าบ้านผมฟังดูธรรมดา แต่กลับเฉือนหัวใจเขาอย่างช้าๆ เด็กชายจูงมือเขาเดินกลับไปทางเล้าเป็ด เสียงฝีเท้าเล็กๆดังเคียงกับฝีเท้าอ่อนแรงของเขา ระหว่างทาง เขาเห็นบางสิ่งเปลี่ยนไป เล้าเป็ดที่เขาเคยเห็นโทรมๆตอนนี้ดูอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด มีผ้าห่มเล็กๆแขวนตากอยู่บนเชือก มีขวดนมเด็กตั้งอยู่ข้างถังน้ำ มีชีวิต มีครอบครัว แต่ไม่มีเขาอยู่ในภาพนั้น เขามองไปที่ภรรยาอีกครั้ง เธอยังคงนั่งเงียบในมุมเดิม คราวนี้เธอมองมาทางเขาอย่างชัดเจน ไม่มีน้ำตาไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงสายตาที่นิ่งลึกเหมือนต้องการพูดอะไรบางอย่าง เขาอยากถามเธอหลายพันคำถาม อยากอธิบายอยากร้องขออยากย้อนเวลากลับไป แต่ในตอนนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหลังเล้า เสียงของชายแปลกหน้าชัดเจน เยือกเย็น อย่าให้เขาอยู่ที่นี่นานเกินไป ประโยคนั้นไม่ได้พูดกับใครโดยตรง แต่ทุกคนในเล้าได้ยินชัดเจน เด็กชายชะงักแล้วปล่อยมือจากเขาช้าๆ ชายหนุ่มยืนนิ่งใจเต้นแรงอีกครั้ง เขารู้ว่าเวลาของเขากำลังหมดลง ไม่ใช่เวลาของชีวิต แต่คือเวลาสุดท้ายที่โลกนี้จะยอมให้เขายืนอยู่ตรงนี้ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นอย่างชัดเจน เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มบางลง เขามองไปรอบๆเล้าเป็ดอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆที่เคยลอดผ่านช่องไม้เริ่มเลือนหายไปทีละเส้น โลกทั้งใบเหมือนกำลังปิดประตูใส่เขาช้าๆ เขาหันไปมองภรรยา แต่เธอกลับหันหลังให้ในวินาทีนั้น ความเงียบระหว่างเขาและเธอกลายเป็นกำแพงหนา ชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากเงาอีกครั้ง ครั้งนี้เขายืนอยู่ต่อหน้าโดยไม่มีอะไรคั่นกลางอีกแล้ว ทั้งสองคนมองหน้ากัน ราวกับกำลังมองเข้าไปในกระจกที่สะท้อนอดีตและความจริง ชายแปลกหน้ากล่าวช้าๆ คุณจากไปนานเกินไปและตอนนี้ทุกอย่างไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปแล้ว เสียงของเขานุ่มแต่แน่นอน ไม่มีความเกลียดชังแต่ก็ไม่มีความเมตตา ชายหนุ่มกัดฟันแน่นหยาดน้ำตาร่วงลงมาโดยไม่รู้ตัว เขาหันไปมองเด็กชายอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ไม่มีความผูกพัน ไม่มีความจำในอดีตไม่มีคำว่าพ่อบนริมฝีปากเล็กๆนั้นเลย เขายกแหวนในมือขึ้นอีกครั้ง พยายามจะส่งมันคืน เหมือนจะทิ้งสัญลักษณ์สุดท้ายของความรักที่เคยมี แต่ภรรยาไม่หันกลับมา เธอเดินเข้าบ้านเงียบๆโดยไม่หันหลัง ประตูไม้ถูกปิดลงอย่างเบาๆแต่เสียงกลับดังสะท้อนในหัวใจเขาเหมือนระเบิด ชายหนุ่มค่อยๆทรุดลงนั่งตรงพื้นดินเดิมที่เขาเคยคุกเข่า มือเขาวางแหวนลงบนดินตรงที่ลูกเคยยืน ไม่มีใครรับมันไว้ ไม่มีเสียงร้องเรียกไม่มีคำให้อภัย มีเพียงสายลมที่พัดผ่านแผ่วเบา และเสียงฝีเท้าชายแปลกหน้าที่เดินจากไปพร้อมเด็กชาย เขาเหลือเพียงลำพัง ในบ้านที่เคยเป็นของเขา ในครอบครัวที่เคยรักเขา และในความทรงจำที่ไม่มีใครอยากจำอีกต่อไป เขานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ลมหายใจสั่นรัวดวงตาแดงก่ำ มือเปื้อนดินของเขายังวางอยู่ข้างแหวน วงแหวนเล็กๆที่ไม่มีใครยอมรับอีกแล้ว เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ท้องฟ้าบ้านเกิดที่เคยสดใส ตอนนี้กลับมืดมนราวกับจะฝนตกอีกครั้ง เสียงเป็ดร้องแผ่วๆจากเล้าข้างหลัง เหมือนเสียงเตือนจากอดีตที่หลอกหลอน เขาค่อยๆลุกขึ้นทั้งที่ร่างกายยังอ่อนแรง สายตายังคงมองตรงไปยังบ้านไม้หลังนั้น ประตูยังปิดสนิท ไม่มีเงาของใครปรากฏตรงหน้าต่าง ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงเรียกชื่อเขา เขาเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าว แต่ละก้าวหนักหนาเหมือนเดินผ่านก้อนหินในอก มือเขายกขึ้นแตะบานประตูเบาๆ แต่เขาไม่ได้เคาะ เพราะเขารู้ไม่มีใครอยากเปิด เขาเพียงยืนเงียบๆ เหมือนต้องการจำภาพบ้านหลังนี้ให้แม่นที่สุด จำกลิ่นไม้เก่าเสียงไก่เสียงลม และความรู้สึกของการเป็นคนนอก จากนั้นเขาก็หันหลังกลับ เดินกลับไปที่เล้าเป็ดเก่า ที่ตรงนั้นยังมีแหวนของเขาวางอยู่บนดิน เขาใช้ปลายนิ้วเขี่ยดินเล็กน้อย ขุดหลุมตื้นๆแล้วฝังแหวนลงไปอย่างเงียบงัน ไม่มีพิธีไม่มีคำพูด เหมือนฝังความหวังสุดท้ายของเขาไปกับดิน ขณะที่เขากำลังลุกขึ้นจากหลุมเล็กๆ นั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงเด็กชายอีกครั้ง ลุงครับลืมอะไรหรือเปล่า เขาหันกลับไปทันทีหัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล เด็กชายยื่นมือออกมาในมือมีเศษกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่ง เขารับมาอย่างช้าๆนิ้วมือสั่นเบาๆ เมื่อกางมันออกก็พบว่าเป็นภาพวาดด้วยดินสอจางๆ ภาพครอบครัวสามคนยืนจับมือกันอยู่หน้าบ้านไม้ มีรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าทุกคน ที่มุมกระดาษมีลายมือเด็กเขียนว่า แม่บอกว่าสมัยก่อนเคยมีคุณพ่อคนหนึ่งเขาชอบเล่าเรื่องเป็ดให้ผมฟัง หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกชา ขณะเดียวกันภายในบ้านไม้ ม่านบางๆที่หน้าต่างก็พลิ้วไหวจากแรงลม และเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นเฝ้ามองเงียบๆ มือเขากำกระดาษใบนั้นไว้แน่น หัวใจประตูด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทั้งอบอุ่นทั้งเจ็บปวด ดวงตาที่เคยแห้งผากกลับคลอด้วยน้ำตาอีกครั้ง เขาเงยหน้าขึ้นมองเด็กชาย รอยยิ้มเล็กๆยังอยู่บนใบหน้าใส ไม่ใช่รอยยิ้มจากความผูกพัน แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตา ความบริสุทธิ์ที่ไม่มีใครสอนให้รู้จักการเกลียด เขาอยากยื่นมือออกไปกอด แต่ก็ชะงักไว้ตรงกลางอากาศ เขากลัวว่าถ้าทำแบบนั้น ทุกอย่างที่พยายามเก็บไว้ในใจจะพังทลาย เด็กชายโน้มตัวลงข้างๆแหวนที่ฝังไว้ นี่ของลุงใช่ไหมครับ เขาไม่ตอบ เพียงพยักหน้าเบาๆ เด็กชายใช้มือขุดดินออกมาแล้วหยิบแหวนขึ้นมาวางบนฝ่ามือเขา แม่บอกว่าถ้าใครทำผิดแล้วกลับมาต้องกล้ารับไว้ก่อนถึงจะเริ่มใหม่ได้ คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบกลางอกเขาอีกครั้ง แต่มันไม่เจ็บเหมือนเดิม มันทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมองบ้านอีกครั้ง เงานั้นยังยืนอยู่หลังม่าน ไม่ถอยไปไหน เขากำแหวนแน่นแล้วเดินกลับไปช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกทุกย่างก้าว เท้าทุกก้าวคือความทรงจำที่เขาเคยทำลาย และกำลังจะเดินย้อนกลับเข้าไปเผชิญมันอีกครั้ง เขาขึ้นบันไดบ้านทีละขั้น บานประตูไม้ยังปิดสนิท เขายืนอยู่ตรงนั้นนิ่งงัน ก่อนจะยกมือเคาะเบาๆ เสียงเคาะนั้น ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว แล้วเงียบไป ภายในบ้านยังไม่มีเสียงตอบรับ เพียงความเงียบที่หนักแน่นเกินจะทน เขายกมือขึ้นอีกครั้ง จะเคาะรอบที่สอง แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัสบานไม้ เสียงกลอนประตูก็ดังขึ้นจากด้านใน ช้าๆหนักแน่น เสียงที่เขาไม่ได้ยินมานานหลายปี ประตูเปิดออกช้าๆ และแสงจากในบ้าน ก็สาดออกมาปะทะกับใบหน้าเขา ภายในนั้นมีเธอ ยืนอยู่เงียบๆ ไม่พูดอะไร ไม่ร้องไห้ เพียงมองเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก เขายกแหวนขึ้น มือสั่นเล็กน้อย มันอาจจะสายไปแล้ว แต่ถ้าผมยังขอโอกาสได้อีกครั้ง เธอยังคงนิ่ง ไม่รับแหวน แต่ก็ไม่ปิดประตูใส่เขา ข้างหลังเธอ เด็กชายยืนอยู่เงียบๆ สายตาเขามองผู้ชายตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ และในวินาทีนั้น เสียงของผู้หญิงก็ดังขึ้นเป็นครั้งแรก เสียงที่เขารอมาเกิน10 ปี เข้ามาก่อนสิเดี๋ยวฝนจะตก เขายืนอยู่หน้าประตูอยู่นาน ประโยคเรียบง่ายของเธอ เข้ามาก่อนสิเดี๋ยวฝนจะตก มันไม่ใช่คำให้อภัย แต่เป็นประตูแห่งความหวัง เขาก้าวเข้าไปอย่างช้าๆ ภายในบ้านยังคงเรียบง่าย มีเสื่อผืนหนึ่งปูอยู่กลางพื้นไม้ มีกาน้ำร้อนเล็กๆวางบนเตาเก่า กลิ่นข้าวสุกอุ่นๆลอยมาแตะจมูก กลิ่นที่เขาเคยลืมแต่ไม่เคยหายไปจากใจ เขานั่งลงบนพื้นข้างๆลูกชาย เด็กชายหันมามองเขาอีกครั้ง ไม่มีคำถามไม่มีรอยยิ้ม แต่ในแววตานั้นไม่มีความกลัวอีกต่อไป เธอเดินเข้ามาเงียบๆแล้วนั่งลงตรงข้าม ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงสายฝนที่เริ่มโปรยลงบนหลังคาสังกะสี เขาวางแหวนไว้กลางพื้นไม้ ไม่มีคำพูดสัญญาไม่มีคำอ้อนวอน เพียงการยอมรับและการขอเริ่มต้นใหม่ในความเงียบ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที แต่หัวใจของเขาเหมือนได้เดินผ่านทั้งชีวิต เขาหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ ครั้งนี้เขารู้แล้วว่าความสุขไม่ใช่เงิน แต่คือการได้อยู่ตรงนี้ กับคนที่เขาเคยทิ้ง และยังยอมเปิดประตูให้เขาอีกครั้ง ฝนยังคงตก แต่ภายในบ้านหลังเล็กนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด และเขาไม่ใช่เงาที่หลงทางอีกต่อไป จบบริบูรณ์